ถึงเดินได้ ไม่จริง เนอ อยู่ๆก็เดินได้เฉยเลย กระโดด ถ้ามันไม่กระโดดมันก็ลงพื้นนะคุณนะ อยู่ๆก็ลงพื้น งงเลย โอเค เราสุ่มตัง สุ่มสัตว์เลี้ยงได้แล้ว มา ขอตัวดีๆครับ ขอดีๆเลย เออเฮ้ย นี่จริง เออเดี๋ยวผมสามารถอัพนี้ไม่ใช่เหรอ เออ ลืมไปเลยโอเค อีกครั้งหนึ่งผมต้องจะอัพนู้น เฮ้ย ผมอัพ ผมซื้ออยู่น่าจะเลี้ยงมาแล้ว เฮ้ย หายาก อุ้ย very good มาก นายดูดิ สัตว์เลี้ยงใส่ได้สี่ตัวแล้วเนี่ยจำกัดอยู่50ความจริงผมมันต้องอัพดูกันนะ แต่เพิ่มสัตว์เลี้ยงอ่ะ เกิดมันก็50ผมก็สามารถล็อกมันได้คนนะหรือเอาไปรวมก็ได้นะ คือมันต้องเป็นมากอ่ะ ตอนนี้ผมคือว่ามีอยู่ 15,000 ส่วนคนนี่คือคนดูนี่ คือเขาไปถึงเป็น700,000กันหมดแล้วคนเขาแบบหลายรอบมากอาวุธใหม่แฮะ อาวุธใหม่ เดี๋ยวดูดิ รวมอีกรอบหนึ่งอุ้ยผมแบบมีไอ้นี่หลายรอบอันแรงมากอะ ลองดูดิ เออ เดี๋ยวทำไมไม่กระโดดเดิมอุ้ยผมเกือบถึงเอ้ย200,000 200,000ได้สีละ20,000โอ้โหแต่ว่าผมจะฟาร์มตังค์เส้นหนึ่งคนนะแบบว่าจะ rebirth เป็นหน่อยหน่อยคนนะ ถ้าผม rebirth ประมาณสัก ประมาณ6รอบดีกว่าคนนะหรือว่า11 12ดีไหมผมจะได้สัตว์เลี้ยงกันตัวนี้เลยคนนะ เดี๋ยวว่าผมจะ rebirth เยอะๆหน่อยคนนะเดี๋ยวเราค่อยไปเจอตอนที่เราแบบ rebirth เยอะๆกันนะ เดี๋ยวตัดไปคนนะคนไป เดี๋ยวทุกคนตอนนี้มาที่หลังที่ผมมาลองฟังคือมันมีบอสด้วยคนนี้ มันมีบอสด้วยทุกคน มีบอสซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้โคตรตัวโคตรใหญ่เลยตอนนี้ผมกับปึกกับทุกคนเนี่ยเซิร์ฟเนี่ยกำลังลุมตีกันนะ โอ้โหไม่คือเลือดโคตรเยอะอะโคตรเยอะมากๆอ่ะ ดูดาบผมนี่คือดาบกระจายง่ายมากเลย ดาบ ตอนนี้คือดาบผมเป็นแลนโบรนะแลนโบร สู้ดิคือเลือดมันเยอะมากไม่รู้เหมือนกันถ้าเราฆ่ามันตายจะได้ไหมนะแต่คือเราร่วมแรงร่วมใจฆ่ามัน ยื้อกันเร็วๆเราต้องเอาชนะมันได้เลือดมันโคตรเยอะดูดิ โอ้ ว้า ดาบผมคือแทบจะไม่ได้มี damage เลย damage ไม่มี ก็คือผม rebirth ประมาณ3รอบแล้วมั้งคนคือแป๊บๆผมก็ rebirth ได้แล้วนะ ตอนนี้ผมมีตังค์ประมาณ500,000นะผมสามารถเปิดตู้นั้นได้ยังนะ วันนี้แค่100,000ผมก็ได้นะ ตอนนี้ผมมีไอ้ตัวสีไอ้เนี่ยคนประมาณสีฟ้าเนี่ยประมาณ50,000นะ ถ้าผมมี rebirth มันคงน่าจะหายแล้วมั้ง เดี๋ยวไปได้เดี๋ยวฟาร์มใหม่ก็ได้แป๊บๆมันก็ได้แล้ว50,000เอาเราจะตายแล้วไอ้บอล ตายซะ ฉันแต่ว่านี่คือการปิดชีพของนายนายแข็งเป็นอิฐเลยหรือเปล่า บอสแบบไม่ได้ทำอะไรเลย บอสตาย เฮ้ยได้ใจอ่ะเปิดได้ของเนี่ย ได้ 60,000 K เออมาสุ่มนี้แล้วใช่ไหม คนตรงนี้ผมสุ่มนี่ได้คนนะ มาดูสิได้อะไรหรือเปล่า เฮ้ยหายากเฮ้ยนี่คือครั้งแรกนะเนี่ย ดีจังเลย เอ้ามันไม่ยอมหนัว โอเค ส่วนนี้เหรอขายดีอะไร โอเค ก็คือผมไม่รู้เหมือนกันนะผมได้ทีละกี่นะ โอ้ ทีละ อันนี้คือ100,000ใช่ไหมอันนี้คือ90บวกคือ900บวกเหรอ อันแรกมาดูว่าจะได้เราจะโดดได้เท่าไหร่นะ เฮ้ยถือว่าไกลโอ้ยไกล อุ้ย เยี่ยมไปเลย ก็คือผมโดดไกลมากอ่ะ เฮ้ย ไอ้ครับเนี่ย ทุกคนดูดิ แค่ rebirth 3ครั้งผมก็โดดไกลถึงนี้แล้วเนี่ยคือมันไม่เกี่ยวกับ rebirth คือผมฟาร์มนี่คือแป๊บๆก็ได้แล้วนะเนี่ยตีรัวๆคือได้ก็ได้ทีละพันอ่ะ คือขอให้ทุกคน up แบบ ประมาณกี่แล้วอ่ะ ประมาณ 40,000 อ่ะ ถึงไออีกนิดหนึ่งแล้วกัน โอเคแล้วจะตีได้เท่าไหร่ ตอนนี้คือตีละ20ใช่ไหมอันนี้คือ28แล้วโอเค28จะเปิดนี่ตอนนี้ก็60,000เฮ้ยได้เยอะมากคนนะผมก็เยอะมาก ต่อไปผมก็ต้อง rebirth ประมาณ 1,500,000เป็นจำนวนที่ผมบอกว่า มันเยอะมากอะเยอะจนที่ผมบอกว่าคือน่าจะใช้เวลานานมากเลยนะน่าจะหลายชั่วโมงมั้ง คือ rebirth ทีมันก็ไม่ได้ง่ายๆขนาดนั้นนะ คือไม่ได้แป๊บนึงอาจจะแป๊บนึงได้เลย โอเค เฮ้ยผมคือไกลมาก อุ้ยได้ดาบอะไรแล้วครับเนี่ย เล่นไปรู้ตัวเล่นแบบไม่รู้ตัว อุ้ยได้ดาบอะไรอ่ะมันสามารถดูดาบได้คนนะ เฮ้ยผมได้ดาบแร่ได้1% เฮ้ย คนดูดิ เฮ้ยได้1% 1%เลย ก็คือโดดไป ดีใจจังเลยเฮ้ย ทุกคน ผมถึงสุดแล้วผมสามารถกระโดดถึงประมาณ1 ล้าน สามารถโดดถึง1 ล้านกิโลเมตรเลยนะคุณแค่คุณมีแค่ 70,000K คุณก็สามารถโดดได้ไกลถึงอันสุดท้ายเลย ผมว่าอันสุดท้ายได้เท่าไหร่นะขอดูหน่อย แต่ก่อนดูผมขออัพพี่ได้เปล่า สอง อ๋อไอ้ยังอัพฮะโอเค อัพแล้ว speed +2เฮ้ยก็เยอะนะทีละ30 บาท เอาละ อู้ดูได้สองรอบโอเคสองรอบสองรอบ เฮ้ยถือว่าเยี่ยมไปเลยนะ ตอนนี้ผมคือ rebirth สามรอบใช่ไหม ถ้าเรา rebirth ประมาณอีก6รอบเนี่ย มันค่อนข้างน่าจะนานเลยนะเพราะคือมันต้องใช้ประมาณ หลายล้านเนอะนะคือถ้านี่คือมันน่าจะ ไปป่าให้ผมไปป่าได้เหรอเฮ้ยเอาสถานที่เดิมสถานที่เดิม แต่ก่อนนะขอดูนี่หน่อย เฮ้ยนี่ผมสามารถซื้อ เอลินได้เหรอเนี่ยไม่ดีดีนะอยู่นะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวต้องดูสักอีกรอบนึงโอเคไปเลย ตอนนี้ผมไม่ได้ที่หนึ่งนะครับนะแต่ก็เป็นไร เฮ้ยดูดาบจะล่าดาบเลยคุณโอ้โห แต่ดาบโคตร โคตรโคตรแรงอะ เอาล่ะเราสามารถซื้อเอเลนแล้วเอเลน ไหนขอดูหน่อยเอเลน เจอในเอเลนเอเลน อยู่ตรงไหนอะ เอาเอเลนอยู่ไหนเนี่ย เอา หรือมันต้องใส่เลยอะ อ๋อได้เลยอ๋อนี่ไงผมคือเอเลนเยเกอร์ผมจะมาปราบไททันนายไททัน มันมีแต่ซอมบี้อะนะซอมบี้ไททัน กระโดดแบบโคตรไกล เฮ้ยดาบตำนานดาบแร่ไหนดูดี เฮ้ยดาบมีสองอันเลยเหรอ ไม่โชคดีไปไหนคนนี่มัน โชคดี ultimate เพราะผมมีได้เอเลนเยเกอร์ เฮ้ยดาบนี่อีกแล้วมหากาฬดาบมหากาฬเหรอ น่าจะแล้วเรื่องนะ ผมว่าเก็บสักนิดหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวขอดูมันสักสองสามรอบแล้วกันนะมันน่าจะได้ทีละ กี่แสนอะเรือหมื่นมั้ง90,000ไหม ดาบตำนานอีกแล้วเหรอ100,000โอเค เฮ้ยดาบนี้อีกแล้วนี่แต่ครบแล้วนะเนี่ยผมสามารถนี่ได้แล้วอ่ะดาบสายฟ้า น่าจะโอกาสออกง่ายมากอ่ะไม่แน่นะ โอกาสมัน drop ง่ายอะนะ มีหมาป่าเด้อเฮ้ยมีแก๊สมีโครงกระดูก โอ้มีหนึ่งไหนนะ ไอตัวนี้คืออะไร อ๋อมันน่าจะเป็นไอตัวนู้นใช่ไหม ตัวนู้นไอตัวนู้น แล้วผมน่าจะต้อง rebirth อีกเยอะเลยอะมั้ง เอาละ จะต้องฆ่าไททันโอเคมหากาฬ เฮ้ยไม่ผมได้สองรอบมาดาบเหมือนถ้าเราผ่านเนี่ยคือถ้ายิ่งผ่านเยอะๆเนี่ยมันคือมันจะนิ่งแบบ คือมันได้สองดาบสองอันนะคนนี้ครั้งแรกได้ดาบนี้ครั้งที่สอง ก็ได้ดาบนี่เหมือนกันเฮ้ย ถือว่าใช้ได้นะคนนะ ถ้าเรามาเปิดไข่กันอีกรอบ อีกแล้วเนี่ย ไม่นานฉันได้ดาบสามรอบใช่ไหม เอาล่ะเรามีเงินอยู่900,000นะเราเปิดกันเลยนะ ขอตัวดีๆอุ้ยหายากเออว้าวตัวเดิม <laughs> ตัวเดิม มาละ สวมใส่ เดี๋ยวเราไปรวมตัวมันดีกว่านะ สามารถรวมตัวได้ มานี่เลย มานี่ 60 เอาละ เอาละ ขอแบบได้เลย ได้เลย เอ้ย ผมนี่มันโชคดีจริงๆนะ เฮ้ย มีนี่ด้วยเหรอ ผมไม่น่าประกันนะ ควรจะได้หรือเปล่า แต่ว่า เออ ช่างมันนะ ไหนๆก็นู่นแล้ว เออ มันไม่ดีเลย เออ ไหนๆก็รู้แล้ว ขอแบบได้แบบถูกต้องหรือเปล่า ใช่ มันได้อยู่แล้ว 20% เลยนะ ผมดูดหลายรอบผมก็ได้แล้วไอ้เนี่ย โอ้ย ไม่เป็นไร ผมก็ได้ 400,000 เอาในเนี่ย ถือว่า บอกเลยว่าไม่กี่นาทีก็จะได้ละ ไหนๆก็ดูดสักรอบหนึ่งแล้วกัน <laughs> ดูดสักรอบหนึ่งแล้วกันนะ ดาบมหาไก่อีกแล้วเนี่ย ได้บ่อยจัดอ่ะ เออ ยังไม่ได้อีกเหรอ เออ อีกสัก 8 วิ 18 วิ โอเค 18 วิ มาดูกันว่าจะได้ดาบอะไรบ้าง ดาบอีก นี่อีกแล้ว แล้วก็ดาบนี้ ดาบไม้ ดาบไม้เริ่มต้น ทำไมดาบไม้มันอยู่ถึงดาบมุมนั้น ไม่ใช่ดาบถึงสลาม เฮ้ย ผมสามารถรวมได้แล้วใช่ไหม เออ ยังไม่หนา เออ อีกแค่ตาเดียวแล้ว คนตาเดียว ตาเดียวจริงๆนะ <laughs> ตาเดียวเมื่อไหร่เนี่ย เอ้ย แต่ว่าผมก็สามารถ rebirth ได้แล้วใช่ไหมล่ะเนี่ย ก็คือ rebirth ได้แล้ว อีกแค่รอบหนึ่ง รอบเดียว <laughs> นี่กี่รอบแล้วครับเนี่ย เออ เฮ้อ โอเค เริ่มนี่ได้แล้ว นี่คือกัดจะรวมนี่ใช่ไหม โอเค รวมได้ปุ๊บ ผมก็นู่นเลยแล้ว โอเค จริงๆด้วยมันก็จะหายไปใช่ไหม เอาล่ะ ผมก็ขอปิดคลิปเป็นเท่านี้กัน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมนะครับ ผมก็ขอไปแล้วครับ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมทักทายเอเลนเยเกอร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย